โอ้ยเหงื่อโชก สวัสดีค่ะ อือหือ มา นานๆเราจะได้มาดังนะ อันนี้ก็ดังเสร็จแล้ว เราจะทำ นี่นี่ทางไหนเนอมันสว่าง เออทางนี้เนาะ นี่เราจะทำน้ำปลาร้า เราจะทำ อัน เอาเกา แล้วมาดม มีแห้ง จะบอกว่า โอ้ยดากอะค่ะ มันก็จะเป็นฮกๆจักหน่อยเด้อ โอ้ย ปิดรูไว้ เอา เออจะได้ มันก็จะเป็นแบบ บานๆ โอ้ยมัดผมก่อน มัดจักหน่อยก่อน สวัสดีค่ะสวัสดีตอนสายๆสวัสดี สวัสดีสู้ผู้สู้คนเด้อ โอ้เอาช้อนมา จะทำ ขนมยาโอ้ขนมยาขนมจีน ขนมจีนน้ำยา เดี๋ยว อันนี้ปลาช่อนเด้อ ชิมไหม อืมเค็ม ไม่ไหวอ่ะ ทำไม่เป็นหรอก รอแม่มาทำ นั่งนั่งนั่งรอก่อน มา อืม อย่างร้อนอ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี วันนี้วันเสาร์เนาะอืม อย่างร้อนอ่ะ กินกาแฟ กาแฟยามสายๆเมื่อเช้ากินไปแล้วแต่ก็กินลงไปอีก สินขาด ซื้อให้ไหมนะ อ้าว แล้วนี่มันต้องต้มนานแค่ไหนอ่ะ ใครทำ น้ำยาเป็นบอกหน่อย กินเปล่า ร้อน โอ้ลิ้นยับ สวัสดีค่ะคุณ ทนายนันสอสมพรคุณต้อมรถตู้เสียแบงค์สวัสดีจ้า แล้วมันต้องทำอะไรอีกเนี่ย มาจวด ใครทำน้ำยาหนุ่มจีนเป็น เชิญทางนี้ค่ะ วันนี้ อยากกิน <coughs> เหม็นบ่ อืม มากินน้ำกัน ใครมาติดตามก่อน โอ้ ขาดคัก ผ้าถุงน่ะก็ขาดคัก จวดบอบอ เอาหยังมาจวด บ้านนอกเราเวลาไปช่วยงานก็จะมีขนมปิ๊บ เลอรส โอ้โหอย่างร้อนอ่ะทุกคนดูสิเหงื่อแตก อันนี้ต้มปลารอแม่นะ ไม่รู้นานแค่ไหนอ่ะจะเอาลงอ่ะไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ไม่รู้เรื่องจักอย่าง <laughs> มาทักทายทุกคน มาเด้อผู้ใด เฮ็ด น้ำยาขนมจีนเป็นมาแนะนำแน่ ร้อนอ่ะ เออ
เออได้ ไปทางไปแล้วอ่ะ
อืม
เดี๋ยวตอนนี้หาเงี้ยแดงนี่
อ๋อค่ะ มีมดแดงด้วยป่ะ
หาเงี้ยไปหา
พุ่นไปทางปลาพุ่น
ไปมาแล้วคุณดง ไปคุณ ที่หลัง
อาจารย์กับเขาปลาไปทั้งพุ่นเลยเพื่อนไม่ยรัดไป ว่าแง่แง่ขามเพื่อนไม่ยรัดบ่ได้เด้
โอ้คนเนี่ยถามงานเนี่ยทั้งในป่า
เออ ละหลายดอก
โอ้อยู่ว่าคนแพงอยู่นี่ ก็ต้องบอกหูจักเบิด
เออดีดีดี แป้งไปลูกสาวคนกินนี่ล่ะ สาวคนเกิน น้อยก็อยากกินค่ะแม่ไปเท เออ
เพราะว่าเอาไป
แมนอยู่ ดากก็ขาด เอาเสือปิดไว้ก็ เอ้ามาทางนี้ก็ขาด ทางนี้ก็ขาด เขาต้มปลานานไหมอ่ะ กินน้ำแน่มากินน้ำ เขาต้มนานไหมอ่ะปลา ไม่ค่อยจะรู้ ต้มนานมันจะเปื่อยไหมอ่ะ จ้า มามา ต้มนานไหมอ่ะ ใครรู้บ้างอ่ะ เอาลงได้ยังอ่ะ เอาลงได้ยังอ่ะฝนก็ไม่ค่อยจะรู้ด้วย เอาลงได้แล้วมั้ง เนาะฝน ฝนก็ไม่ค่อยเข้าใจอ่ะไม่ได้เป็นอ่ะ เอาไงอ่ะ แม่ไม่อยู่ ทำอะไรไม่เป็นเลย เนื้อปลามันแตกแล้วเอาลงแล้วเนาะ มาซื้อให้ใหม่หน่อย แม่มาด่าแน่ มันเอาเดือดนานแล้วพี่ เดี๋ยวเดี๋ยว กลัวน้ำมันกระเด็นใส่ ไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรเลยเอาปรุงน้ำด้วยเหรอ แม่ยังไม่มาเลย อุตเถน ทำอะไรไม่เป็นนี่มันก็ ส่งซ้ายบอก บอกบ้านเลขที่มาเสียให้ไปส่ง อันไหนต่อนปลาอันไหนต่อนปลาร้าแยกไม่ออกเลย <laughs> จะได้กินดีไหมอ่ะ ไม่เป็นสักอย่าง หมุนไปทางไหนก็ขาด โอ้ย ใส่แต่น้ำก็พอลงเป็นตัวเลยไม่รู้เรื่อง เอาลงเป็นตัวเลย ไม่รู้อะไรสักอย่างเลย แล้วมันต้องทำอะไรอีกเนี่ย แม่ก็อู้ แม่ไปช่วยงาน แม่เอาเสื้อผ้าไปแจก อยู่เฮือนงาน เงียบเก็บ ถามใครก็ไม่ได้ไม่เป็น เออ มันต้อง มันต้องแทะเนื้อปลานี่ แม่นบ่ ซื้อให้แน่ให้ว่าก็ได้ เปิดไฟกัน ชามอะไรของแกวะเนี่ย มันต้องแกะเนื้อปลาใช่ไหม เนาะ แกะเนื้อปลา เดี๋ยว ให้มันเย็นจักหน่อยก่อนต้มปลาช่อน ปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่ เปิดเปิดพัดลมใส่ก่อนอุ้ย ดังอีกแล้วแป๊ก ใส่เกลือด้วยเหรอ ไม่รู้แหละ ใส่แต่ปลาร้าอย่างเดียวแล้ว เอ้ย โอ้โห ลำไยลูกกระติด เดี๋ยวให้เนื้อปลามันเย็นก่อน บางทีทำอะไรไม่เป็นมันก็อึดอัดเด้ ถอดแล้วเลียหมวดสร้างว่า โอ้โห ดูลำไยบ้านๆ อือหือเนื้อไม่มีเลย คือมันจะได้กินไหมนะ ทำอะไรไม่เป็นมันงุดงิดนะ คักอยู่ครับ สิเฮ็ด สิเฮ็ดขนมจีน น้ำยา เฮ็ดน้ำยาขนมจีนบอกผิด โอ้ยร้อน ไม่ได้ทีเดียวไม่ได้ มันยุ่งยากมากแต่ก็จะกิน โอ้ย โห แม่นานมาจัง นั้นเดี๋ยว เฮ็ดแล้วจังสิเอิญมากินเด้อจ้า หาแม่ก่อนรอแม่ก่อนฮ่าบ๊ายบายมาทักทาย ขอบคุณทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ เฮ็ดแล้ว